ก็อันนี้จุดแรกนะครับที่เราจะตั้งมาร์ก ก็ถอดหม้อน้ำนะครับ ถอดตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็นี่นะครับ ก็สังเกตดีๆนะครับ ที่ผมขีดไว้สีแดงๆนี่ครับ อ่า ข้างในมัน จะมีขีด เล็กๆเห็นไหมครับ ให้ตรงกับ ขีดแหลมๆตรงนี้นะครับ อ่า ก็ประมาณนี้ครับ อันนี้จุดที่หนึ่งนะครับ วิธีการตั้ง mark อันนี้จุดที่สองนะครับ หลังจากการตั้ง mark ตรงนั้นแล้วนะครับ เราก็มาดูหัวลูกนะครับ สังเกตหัวลูกนะครับ ก็จะ เสมอขอบเสื้อพอดีนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดที่สองที่สังเกตนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นจุดที่สามนะครับ ที่ ต้องเช็คดูนะครับ ว่า mark ตรงไหมนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ mark จะมีขีดใน นะครับ แล้วก็ขีดนอกนะครับ นี่คือตัว ตั้งโซ่ก็ เราจะมาล็อกตัวดันโซ่ไว้นะครับ แล้วเราก็พอเราตั้งมาเสร็จแล้วนะครับ เราก็ปล่อยตัวดันโซ่ลงไปครับ เห็นไหมครับ ก็จะปกตินะครับ อ่า อันนี้เราประกอบท่อนบนเสร็จแล้วนะครับ แต่ว่า เรายังไม่ได้ประกอบพวกฝาครอบอะไรนะ เราจะมาเทส ให้ดูก่อนว่าเครื่องติดไหมนะครับ อ่า เครื่องก็ติดนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาไล่ ใส่ท่อใส่ฝา เก็บสายอะไรอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ถ่ายน้ำมันเครื่องให้ใหม่นะครับ อันนี้เป็นน้ำมันเครื่องเก่านะครับ ผมจะลองดูว่า น้ำมันมันเลี้ยง ฝาเลี้ยงอะไรไหมอ่า อันนี้คือยังไงเราก็ต้องถ่ายทิ้งอยู่แล้วครับ ไม่เป็นไรครับ อันนี้ในส่วนนี้ อ่า อันนี้เราจะมารีวิววิธีการไล่น้ำสำหรับร้านผมนะครับ ก็เปิดหม้อน้ำเลยครับ ก็สายยางอัดเข้าไปเลยครับ อัดเข้าไป แล้วก็ ตัวนี้นะครับน็อตตัวบนจะเป็นตัวไล่น้ำนะครับ อ่า จะเป็นตัวไล่น้ำครับ เนี่ยครับ อัดไปเลยค่ะ อัดไปเลย นั่นแหละ เนี่ย น้ำมันจะดันอากาศออกนะครับ อันนี้เราจะไล่น้ำเปล่าออกก่อนนะครับ แล้วเราก็สตาร์ทเครื่องช่วย อ่า พอเราคิดว่าอากาศหมดแล้วนะครับ เติมหล่อเย็นเลยครับ อ่า เดี๋ยวเราจะเติมหล่อเย็นเข้าไปเลยนะครับ อ่า เราก็เติมหล่อเย็นแล้วเราสังเกตน้ำนะครับ ถ้าเป็นสีเขียวออกมาเมื่อไหร่ก็แสดงว่าระบบน้ำ หล่อเย็นได้ดันน้ำเปล่าออกมานะครับ อนุก็เติมอยู่นะครับ อ่า เริ่มเป็นสีเขียวแล้วนะครับ อ่า เริ่มเป็นสีเขียว พอเริ่มเป็นสีเขียวแล้วนะครับ อ่า เริ่มเป็นสีเขียวนะครับ สังเกตนะครับ อ่า เราก็ปิดหล่อเย็นเลยนะครับ ปิดรูอุดรูไว้เลยนะครับ อ่า เราก็เติมตรงนี้ให้เต็มนะครับ เท่านี้ครับเป็นการไล่น้ำที่ถูกต้องนะครับของ Nmax นะครับ